สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะการกระทําโดยพลาดค่ะตามประมวลกฎหมายอาญานะคะการกระทาโดยพลาดคืออะไรอยู่ที่หน้า12ค่ะการกระทําโดยพลาดคือการที่ผู้กระทําความผิดเจตนากระทําความผิดต่อบุคคลหนึ่งค่ะแต่ผลของการกระทําเกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไปเราถือว่าเป็นการกระทําโดยพลาดหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ครูตั้งใจที่จะฆ่าในดำครูตั้งใจจะฆ่าในดำแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นักแม่นปืนนะคะเล็งปืนไปที่ในดำแต่กระสุนไม่ถูกในดำเลยไปถูกขาวนะคะซึ่งอยู่ด้านหลังถัดออกไปนะคะหรืออาจจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาแล้วแต่กรณีเราถือว่ากรณีนี้การกระทำที่ครูมีเจตนาต่อดำนะคะไป โอนไปยังข่าวด้วยฉะนั้นครูจึงมีความผิดฐานพยายามฆ่าดำและมีความผิดเจดตนาฆ่าข่าวโดยพลาดตั้งใจกระทำแก่บุคคลหนึ่งแต่ผลของการกระทำเกิดแก่บุคคลหนึ่งนะคะกฎหมายถือว่าเป็นการกระทำโดยพลาดต่อบุคคลซึ่งได้รับผลร้ายของการกระทำนั้นฉะนั้นต่อตัวดำที่ครูแอนมีความประสงค์ที่จะกระทำต่อตัวดำ กระทำแล้วนะคะแต่ไม่สําเร็จลุล่วงตามความประสงค์จึงมีความผิดฐานพยายามยิงแล้วแต่ไม่ถูกดําแต่ผลของการกระทํานั้นโอนไปยังข่าวที่อยู่เบื้องหลังหรืออาจจะอยู่เบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาที่ได้รับผลร้ายจากการกระทําฉะนั้นครูแอนจึงมีเจตนากระทําต่อข่าวโดยพลาดนะคะเป็นความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนานั่นเองนี่เขาเรียกว่าการกระทําโดยพลาด ต้องต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดประเภทเดียวกันคนกับคนนะคะคนกับคนสัตว์กับสัตว์นะคะฉะนั้นจะถือว่าเป็นการกระทําโดยพลาดโอเคนะคะไม่มีปัญหาคําว่าการกระทําโดยพลาดคือเจตนาโอนนั่นเองตั้งใจทําแต่อีกคนหนึ่งแต่ผลกระทําเกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งกฎหมายก็บอกว่าคนที่ได้รับผลร้ายนั้นน่ะนะคะเจตนาย,ย่อมโอนจากคนที่ครูแอนประสงค์จะทําให้เกิดขึ้นด้วยนั่นเอง Okay. ต่อมาค่ะบุคคลหลายคนกระทําความผิดในทางอาญาซึ่งกรณีแรกเราเรียกว่าตัวการกรณีที่2คือผู้ใช้และสุดท้ายก็คือผู้สนับสนุนนะคะหลายคนกระทําความผิดด้วยกันเรามาดูคําว่าตัวการตัวการก็คือว่าบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปร่วมกันทําความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยกันนะคะซึ่งอาจจะมีลักษณะของการแบ่งหน้าที่กันทาก็ได้ นะคะหรือกระทําการร่วมกันก็ได้ซึ่งผลของการกระทําที่เราทําร่วมกันเนี่ยเราต้องรับผิดเหมือนกันเช่นเดียวกันนั่นเองอให้เห็นภาพคําว่าตัวการร่วมก็คือบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปคือครูรละดาครูรละดำนะคะตกลงกันว่าจะไปปล้นบ้านของนายรวยครูรละดาตกลงกันว่าจะไปปล้นบ้านของนายรวยโดยครูเป็นผู้คิดวางแผนหาเส้นทางในการหลบหนี ะะส่วนในดำเป็นคนเข้าปล้นตามแผนที่เราวางไว้วันที่ในดำเข้าปล้นจะให้ว่าปล้นไม่ได้วันที่ในดำเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านของในรวยวันที่ในดำเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านของในรวยเนี่ยนะคะครูแอนไม่ได้ไปด้วยครูอยู่บ้านนอนดูทีวีอยู่แล้วก็ให้ดำปฏิบัติการตามแผนที่เราวางกันไว้ดำถูกจับกรณีนี้ดําถูกจับดำมีความผิดฐานลักทรัพย์ถูกไหมคะ ครูค่ะส่วนครูนอนอยู่บ้าน ก็มีความผิดฐานลักทรัพย์เช่นเดียวกันแต่เป็นความผิดฐานตัวการร่วมก็คือเหมือนกับร่วมลงมือกระทําไปด้วยกันนั่นเองแม้ว่าในที่เกิดเหตุหรือวันเกิดเหตุครูจะไม่ได้ไปด้วยก็ตามแต่เราวางแผนกันเราแบ่งหน้าที่กันทําชัดเจนเราถือว่าเป็นตัวการร่วมกันที่ต้องรับผิดด้วยกันจะมาบอกว่าครูแอนไม่ต้องรับผิดเพราะครูแอนไม่ได้เข้าไปลักทรัพย์ไม่ได้นะคะอันนี้กฎหมายห้าไหมไว้เขาเรียกว่าตัวการร่วมส่วนคําว่าผู้ใช้ผู้ใช้คือผู้ก่อให้เกิด ผู้ก่อให้ผู้อื่นกระทําความผิดผู้ก่อให้ผู้อื่นกระทําความผิดไม่ว่าจะเป็นการขู่เข็นบังคับจ้างวานนะคะหรือยุยงส่งเสริมเราถือว่าเป็นผู้ใช้นะคะเป็นผู้ใช้ด้วยกันทั้งทั้งหมดเลยคําว่าผู้ใช้ก็คือผู้จ้างวานก็คือผู้ซึ่งบังคับผู้ซึ่งขู่เข็นให้บุคคลอื่นกระทําการเช่นครูจ้างวานในดําให้ไปฆ่าในขาว ครูเป็นผู้ใช้นายดำเป็นผู้กระทำใช่ไหมคะครูจ้างวานนายดำให้ไปฆ่านายขาวครูแม้ว่าครูจะไม่ได้ไปฆ่าเองแต่ครูมีความผิดฐานเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดนะคะซึ่งครูเนี่ยต้องรับผิดเสมอหนึ่งเป็นตัวการ ถ้าเกิดว่าในดำไปฆ่าในขาวสำเร็จตามความประสงค์ที่ครูจ้างวานครูต้องรับผิดเหมือนเป็นตัวการก็คือรับผิดเหมือนเป็นผู้ฆ่าเองนั่นเองนะคะอยู่ที่หน้า13นะคือผู้ใช้ถ้าถ้าผู้ถูกใช้กระทำความผิดสำเร็จตามที่ผู้ใช้ประสงค์ผู้ใช้รับผิดเสมือนหนึ่งเป็นตัวการนะคะแต่ถ้าออผู้ถูกใชไกนะะ้ไม่กระทำนะคะไม่กระทำ ไม่ยอมกระทำหรือเหตุอื่นใดก็ตามทำแล้วไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูในฐานะของผู้ชายต้องรับผิด1ใน3ของโทษที่กำหนดไว้คือจ้างวานดําแล้วดับไม่ไปค่าขาวการณีนี้ครูก็ต้องรับผิดเหมือนกันรับผิดเป็นผู้ชายก็คือ1ใน3ของโทษนะคะของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้ในโทษนั้นนั่นเองนะคะอันนี้เรื่องโทษไม่ไม่ต้องไป สาระกับเขาเท่าไหร่เพียงแต่ว่าครูอยากให้คุณรู้ว่าการกระทํานี้มีความผิดหรือไม่แค่นั้นนะคะต่อมาผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนคือใครผู้สนับสนุนก็คือผู้ซึ่งกระทําการใ,ใดอันเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกให้ผู้อื่นกระทําความผิด เป็นการให้ความช่วยเหลือให้ความสะดวกในการทำให้ผู้อื่นกระทำความผิดเราเรียกว่ากรณีนี้เป็นผู้สนับสน,นุนเช่นครูกับดําเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะคุยกันตกลงกันให้ไปลักทรัพย์บ้านของในรวยกรณีนี้ครูเป็นตัวการเพราะเราตกลงกันไว้เราทำร่วมกันแบ่งหน้าที่กันทำชัดเจนทีนี้ในเขียวในเขียวนี่รู้รู้ว่าดําจะไปลักทรัพย์บ้านของในรวย ในเขียวก็เลยเป็นผู้อำนวยความสะดวกโดยการดูต้นทางให้หรือพาหลบหนีอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้มานั่งอยู่ในกลุ่มร่วมกันกับครูรละดำไม่ได้มานั่งร่วมกันในการในการคิดว่าจะไปขโมยทรัพย์ลักทรัพย์บ้านของในรวยแต่ตัวของเขียวเนี่ยรู้แล้วเขียวเนี่ยไม่ชอบรวยด้วยอ่ะไม่ชอบในรวยก็เลยดูต้นทางให้ดูต้นทางเล้ยทงทางสะดวกแล้วไปได้เลยหรือกรณีนี้แบบ รู้ว่าเขาจะมาขโมยพอออกมาจากบ้านในรวยก็ขับรถไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราถือว่าเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้ความสนับสนุนหรือเป็นผู้สนับสนุนนะคะซึ่งกรณีของคําว่าสนับสนุนเนี่ยนะคะคุณจะต้องรับผิดนะคะ2ใน3ของโทษที่กําหนดไว้ผู้สนับสนุนรับผิด2ใน3ของโทษที่กําหนดไว้นะคะคุณจะบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแค่พาเขาไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ครับ คาว่าพาไปส่งนี่คุณรู้ใช่ไหมคุณรู้ใช่ไหมว่าเขากระทำความผิดแล้วคุณพาไปส่งถ้าอย่างนั้นแล้วคุณจะโดนข้อหาสนับสนุนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นที่ครูแอนบอกมาผู้สนับสนุนเนี่ยต้องดูที่เจตนาด้วยนะว่าเขามีเจตนาหรือเปล่าหรือเขารู้ไหมหรือเขาไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยนะคะต้องไปดูที่องค์ประกอบภายในด้วยว่ารู้หรือเปล่าด้วยหรือถ้าให้ก็คือว่ากรณีเนี้ยมันจะเหมือนกับกรณีของการรับของโจร ให้คุณเห็นภาพเนอะเหมือนรับของโจรเช่นตัวของดำเนี่ยไปลักไก่ของเขียวดำชื่อในดำเนี่ยนะคะไปลักไก่ของเขียวแล้วเอามาเป็นต้มยำเอามาทำต้มยำแล้วก็เอามาแบ่งให้ม่วงกินม่วงไม่รู้ม่วงไม่รู้ว่าตัวดำไปขโมยไก่มาแล้วม่วงก็กินไก่เข้าไป นะคะกรณีนี้จะถือว่าม่วงมีความผิดตามกฎหมายอยาญาร่วมกันกับดำไม่ได้จะมีความผิดฐานเป็นตัวการร่วมไม่ได้เพราะเขาไม่รู้น้งองไ่เขาไม่รู้จะบอกว่าเขารับของโจร จำหน่ายซ่อนเล่นหรือเอาไปเสียซึ่งทําการอย่างใดๆโดยทรัพย์ที่เกิดจากการรักทรัพย์มาแล้วจะให้ม่วงมีความผิดฐานรับของโจรด้วยไม่ได้เพราะอะไรเพราะขาดองค์ประกอบภายในคือเขาไม่ได้รู้เขาไม่ได้มีเจตนาเขาไม่ได้ประมาทนะคะฉะนั้นแล้วกรณีในเขาก็ไม่ต้องรับผิดเช่นเดียวกันกับกรณีของผู้สนับสน,นุน ทันใช่ไหมคะเช่นเดียวกันกรณีของผู้สนับสนุนเนี่ยคุณจะต้องรู้ด้วยนะคะคือมีเจตนาด้วยนะคะที่จะก่อใหอ้ให้ความสะดวกให้ความช่วยเหลือของเขาแม้ว่าตัวผู้ได้รับความสะดวกนะคะอาจจะไม่รู้เลยว่าตัวผู้ที่กําลังให้ความสนับสนุนหรือให้ความสะดวกคุณเนี่ยเขาประสงค์เช่นเดียวกันกับคุณไม่จําเป็นต้องรู้นะคะไอตัวคนทํารู้คนเดียวก็พอ คนทำรู้คนเดียวก็พอโอเคนะคะเขาเรียกว่าผู้สนับสนุนตามกฎหมายนั่นเองทีนี้อยากให้ดูว่าผลของการกระทำทางอาญาเนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมกับการกระทำการกระทำที่เกิดขึ้นกับผลของการกระทำสัมพันธ์กันไหมที่จะทำให้คุณต้องรับโทษในทางอาญาเขาเรียกว่ากรณีนี้มันอาจจะมีเหตุแทรกแซงเกิดขึ้นได้คำว่าเหตุแทรกแซงซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ก็คือว่ามีการกระทำจริง แต่มันเกิดเหตุของการแทรกแซงขึ้นทําให้การกระทํานั้นสะดุดหยุดลงหยุดลงหยุดลงนะคะหยุดลงทําให้ผู้กระทาเนี่ยอาจจะต้องไม่ต้องรับผิดซึ่งเราต้องพิจารณาก,กันว่าคืออะไรคือคําว่าความสัมพันธ์ระหว่างการกระทําและผลคุณมีการกระทําแน่แน่และผลเกิดแต่ระหว่างทางของการกระทํากับผลที่จะมาหากันระหว่างตรงกลางเนี่ยมีอะไรมาแทรกแซงไหมถ้ามันไม่มีอะไรมาแทรกแซง การกระทําและผลย่อมสัมพันธ์กันแต่ถ้าการกระทําทําแล้วแล้วก่อให้เกิดผลภายหลังนี่มันมีเหตุอะไรบางอย่างมากั้นตรงกลางไว้นะคะกรณีนี้อาจจะต้องไม่รับโทษก็ได้ที่เราว่าต่อต้องดูเรื่องของเหตุแทรกแซรกนั่นเองดูเอกสารประกอบแล้วคุณจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะดูตัวอย่างประกอบคําว่าเหตุแทรกแซงกรณีแรกก็คือเกิดจากตัวของของบุคคลอื่นของบุคคลอื่นที่มาแทรกแซงก ของบุคคลอื่นที่มาแทรกแสงเช่นครูแอนใช้ปืนยิงคุณครูใช้ปืนยิงคุณแล้วรถอพพรพาคุณไปส่งโรงพยาบาลแต่การยิงของคุณที่ครูยิงคุณครั้งนี้ครูยิงแค่โดนแค่หัวไหล่โดนหัวไหล่นะคะโดนหัวไหล่ไม่ได้ถึงแก่ความตายหรือไม่ได้ไดรับบาดเจ็บแต่ว่าไม่ถึงแก่ความตายหรอกโดนหัวไหล่แล้วอพพรพาไปส่งโรงพยาบาล ข้อทีจริงปรากฏว่าพอปลอก็ด้วยความเร่งรีบคุณขาขับรถด้วยความเร็วสูงแล้วประมาทเป็นเหตุให้รถพลิกคว่ำคุณถึงแก่ความตายแต่การถึงแก่ความตายของคุณครั้งนี้เกิดเนื่องจากอุบัติเหตุไม่ได้เกิดจากการที่คู่ยิงฉะนั้นคุณจะบอกว่าให้รูรับผิดในความตายของคุณฐานเจตนาฆ่าไม่ได้นี่เขาเรียกว่ามีเหตุแทรกแซง มีเหตุแทรกแซงเกิดขึ้นโดยการกระทําของบุคคลอื่นมาแทรกแซงการกระทําของครูแอนแม้ผลนั้นจะทําให้คุณตายครูแอนก็ไม่ต้องรับผิดฐานฆ่าคนตายโอเคไหมคะคถ้าคุณจะบอกว่าถ้าครูแอนไม่ยิงถ้าครูแอนไม่ยิงก็ไม่ต้องไปเรียกรออพอปลก็ไม่เกิดอุบัติเหตุมันก็จริงมันก็จริงค่ะว่าถ้าครูไม่ยิงก็ไม่ต้องเรียกอพอปล เอาพอปลอรหรือเปล่าอะอะไรสักอย่างอะคุณขาอาจจะไม่ใช่พอปลอกอะไรอาสาสมัครอะไรเงี้ยอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกอาจจะเรียกไม่ถูกนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะก็คือว่าถ้าครูไม่ยิงก็คงไม่เรียกฉุกเฉินไม่เรียกผู้ให้ผู้ให้ความช่วยเหลือก็คงไม่ประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยอ้างไม่ได้เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่สัมพันธ์กันกับการกระทํานะคะเขาเรียกว่าเหตุแทรกแซงกรณีแทรกแซงที่สองคือแทรกแซงจากผู้เสียหายเอง คูแอนหมันไส้คูแอนยิงไปที่ปลายนิ้วเท้าไปเจอนิ้โป้งที่ปลายนิ้วเท้าแล้วปรากฏว่าคุณรักษาบาดแผลไม่ดีคุณก็ไปหาหอยหาปูหาปลาโดยไม่ปิดบาดแผลนะคะก็ลุยน้ําเลยแล้วปรากฏว่าเ,ออเชื้อโรคเข้าสู่บาดแผลเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ถึงแก่ความตาย กรณีนี้คุณจะให้ครูมารับผิดในความตายของคุณเนื่องจากว่าคุณดูแลบาดแผลไม่ดีไม่ได้บอกว่าถ้าครูแอนไม่ยิงหนูก็คงญาติหนูก็คงไม่เป็นแผลถ้าไม่เป็นแผลเขาก็คงไม่ติดเชื้อในกระแสะเลือดคุณจะมาบอกว่าครูต้องรับผิดตรงนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามีเหตุแทรกแซงเกิดขึ้นจากตัวผู้เสียหายเองคุณนะคะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการกระทาของคุณก็ใช่อยู่แต่คุณไม่ดูแลตัวเอง คุณทาให้มันติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะและถึงแก่ความตายเพราะถ้าครูยิงนิ้วโป้องคุณยังไงคุณก็ไม่ตายนึกออกไหมคะมันเกิดจากการที่คุณไม่ระมัดระวังไม่ดูแลรักษาบาดแผลของคุณให้ดีเป็นความประมาทของคุณเองอันนี้ก็คือเหตุแทรกแซงเหมือนกันต่อมาเหตุแทรกแซงซึ่งเกิดจากตัวของผู้กระทําความผิดเองคือครูนี่แหละครูทําให้คุณสลบไป พอคุณสลบครูก,ก็กลัวว่าเฮ้ยตายหรือไม่ตายอ่ะครูก,ก็เลยเอาเอาคุณไปผูกค่อยคออะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นมันจะเป็นต่างกรรมต่างวาระกันต่างกรรมต่างวาระกันนะคะก็ จะบอกว่าคุณมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายด้วยแล้วก็ประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายนะคะทำร้ายร่างกายแล้วก็ประมาทเป็นเหต aside, ุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายเพราะเข้าใจว่าคุณสลบแลวเข้าใจว่าคุณตายก็เลยเอาคุณไปแขวนคอปรากฏว่าการตายของคุณไม่ได้เกิดจากการกระทำทำร้ายแต่เกิดจากการขาดอากาศหายใจที่ครูทำให้คุณตายอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมคะเขาเรียกว่าเหตุแทรกแซงที่เกิดจากตัวของผู้กระทำความผิดเองคือของครูนะต่อมาคือภัยธรรมชาติ ที่เป็นเหตุแทรกแซงที่ทําให้ไม่ต้องรับผลไม่ต้องรับผิดจากการกระทํานั้นเช่นครูไล,ล่ยิงคุณแล้วไปในที่โลง่งกลางแจ้งนะคะไปที่โลง่งคุณก็วิ่งหนีลงไปกลางพุ่งนาปรากฏว่าฟ้าผ่าคุณตายกรณีนี้ครูไม่มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาแต่ครูมีความผิดฐานพยายามฆ่าเท่านั้นนะคะแม้ว่าการตายจะเกิดขึ้นสมประสงค์ในใจครูก็ตามแต่ว่าครูไม่ต้อง <c oughs> ไม่ต้องรับผิดฐานเจตนาฆ่า นะคะเพราะว่าคุณตายโดยฟ้าผ่าตายหรืรเงี้ยไม่ได้ตายจากกระสุนปืนของครูฉะนั้นครูมีความผิดเพียงแค่พยายามฆ่าเท่านั้นโอเคนะคะนั่นคือเหตุแทรกแซงที่เกิดขึ้นจากการกระทําที่อาจจะทําให้ผู้กระทํานั้นไม่ต้องรับผลจากการกระทําของการกระทําของตอนเนื่องจากว่ามีเหตุใดเหตุหนึ่งเกิดขึ้นระหว่างนั้นนั่นเองนะคะส่วนเหตุยกเว้นลดหย่อนโทษในทางอาญามีอะไรบ้างแล้วบอกว่าเหตุแรกเลยนะคะก็คือว่าผู้กระทําความผิดนั้นเป็นผู้เยาว เป็นผู้เยาว์นะคะซึ่งมีอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะก็คือกระทำความผิดทางอาญาแต่ไม่ต้องรับผิดในทางอาญา1คือผู้เยาว์ผู้เยาว์นะคะอายุไม่เกิน10ปีถ้าไม่เกิน10ปีนะคะกระทาความผิดเนี่ยกฎหมายบอกยกเว้นโทษให้แต่ถ้าเกิน10ปีไม่เกิน15ปีนะคะกรณีนี้กฎหมายบอกว่าเด็กไม่ต้องรับโทษ สารอาจตักเตือนก็ได้นะคะ15ปีแต่ไม่เกิน18ปีสารอาจลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะคะ18ปีแต่ไม่เกิน20ปีกระทำความผิดสารอาจลดให้1ใน3แต่ถ้าโทษที่ตัวผู้เยาว์กระทำเนี่ยนะคะซึ่งมีอายุต่ำกว่า18ปีนะคะกระทำความผิดหรือว่า,า18ปปีขึ้นไปกระทำความผิดที่มีโทษประหารชีวิตหรือโทษจำคุก ก็เปลี่ยนโทษประหารชีวิตเป็นจำคุก15ปีประมาณนี้นะคะนั่นเขาเรียกว่าบุคคลผู้ไม่ต้องรับโทษในทางอาญาก็คือ1ผู้เยาว์แล้วมีเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกรณีที่2ค่ะการกระทำคำสั่งตามเจ้าพนักง,งานบอกที่ครูแอนพูดไปแล้วเมื่อตอนต้นนะคะองค์ประกอบของความผิดทางอาญานะคะถ้าคุณทำตามคำสั่งของเจ้าพนักง,งานผู้มีหน้าที่แม้คุณจะกระทำความผิดตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ว่าเป็นความผิดแต่คุณก็ไม่ต้องรับโทษนะคะ สามคือผู้ซึ่งมีจิตบกพร่องวิกลจริตอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องได้ความโดยแพทย์บอกว่ากรณีนี้คุณมีจิตบกพร่องเป็นบุคคลวิกลจริตไม่รู้เรื่องไม่รู้หลาเขาจะไม่เอาคนซึ่งบุคคลวิกลจริตหรือมีจิตบกพร่องรับโทษนะคะเขาจะให้คุณรักษาจนหายแล้วจึงจะให้คุณรับโทษเพราะเขาไม่สามารถเอาคนที่ไม่รู้เรื่องบ,บกบกพร่องทางทาง ทางเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่เป็นวิกลจริตเนี่ยนะคะไปรับโทษได้เพราะเขาจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาถูกจําคุกเป็นการเป็นการรับโทษฉะนั้นต้องรักษาให้หายก่อนจึงจะต้องรับโทษนะคะออความผิดเกี่ยวกับสามีภรรยาแต่ว่าม,ม,มีมีบางความผิดที่ไม่ต้องรับโทษถ้าคุณเป็นสามีภรรยากันนะคะก็จะเป็นพวกรักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ช่ชอโกงเหล่านี้นะคะสามีภรรยารักทรัพย์กันมีความผิดไหมตอบว่ามีความผิดนะคะแต่ไม่ต้องรับโทษ นะก็จะเป็นพวกลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษต่อมาบันดาลโทสะบันดาลโทสะเนี่ยคุณจะพบข่าวบ่อยๆว่าเกิดจากกรณีของการถูกคมเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมคือต้องขณะนั้นทันทีทันใดจะเป็นบันดานโทสะนะคะเช่นคุณถูกถีบตกเก้าอี้แล้วคุณก็ผลักเขาลม้มทันทีทันใดอันนี้เป็นบันดานโทสะ คือไม่รู้จักกันแล้วอยู่ดีมาผลักเก้าอี้กันล้มเนี่ยนะคะพอผลักเก้าอี้ปุ๊บคุณลุกได้คุณก็ผลักเขาแล้วเขาล้มอันนี้เป็นบรนดานโทสะหรือเขาด่าบุพการีคุณแล้วคุณก็ตอบโต้ทันทีด้วยการตบด้วยการต่อยทันทีนะเป็นบรนดานโทสะแต่ไม่ใช่กลับมานั่งคิดอยู่ประมาณสัก30มสนาทีครึ่งชั่วโมงเองเมื่อกี้เขาทำอะไรฉันไปแล้วอ่บแล้วเพิ่งมาโมโหเพิ่งมารู้สึกตัวว่าเขาทำแล้วเราโกรธมานั่งแบบ คิดทบทวนแล้วมาโกรธทีหลังอันนี้ไม่ใช่บรรดาลโทสะนะคะถ้าคุณกลับไปทํากับเขาตั้งเวลาที่คุณมีเวลาคิดทบทวนเขาเรียกว่าไต่ตรองไว้ก่อนซึ่งโทษหนักขึ้นด้วยนะคะนั้นบรรดาลโทสะต้องทําทันทีทันใดนะด้วยกรณีที่ต้องเข้าเงื่อนไขด้วยนะคุณถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมด้วยนะคะอืม ต่อไปการป้องกันโดยชอบให้คุณนึกถึงละครช่อง7ช่องสช่องวันช่องอะไรก็แล้วแต่ที่พระเอกไปช่วยนางเอกที่ถูกจับไว้แล้วพระเอกไปด้วยมือเปล่าแล้วไปเอากระสุนไปเอาปืนไปเอาเอาวุธของผู้ร้ายแล้วฆ่าผู้ร้ายตายเป็นสิบทำไมพระเอกไม่ถูกจำคุกทำไมพระเอกยังคงอยู่กับนางเอกอย่างแฮปปี้เอนดิ้งตอนจบเพราะการณีนี้การกระทำของพระเอกเป็นการกระทำโดยป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายให้คุณนึกถึงไว้นะ คาว่าป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายคืออะไรป้องกันโดยชอบก็คือ1เลยนะคะมีพยันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายระทุตสลาล์เนี่ยเกิดขึ้น คนร้ายจับนางเอกไปมีการกระทาประทุสไลายโดยละเมิดต่อ,ตอก,กฎหมายไหมมีใช่ไหมเพราะว่าผู้ร้ายจับนางเอกไปเนี่ยถือว่าละเมิดต่อ,ตอก,กฎหมายแล้วมีการประทุสไลายนางเอกจับไปกักขังนุ่งนเนีย่ยอ่าใช่ละสองพยานตรายนั้นใกล้จะถึงนางเอกแล้วพาะไม่รู้ว่าตอนเนี้นางเอกจะเป็นตาย,ยาร้ายดียังไงสามการะทาโดยป้องกันสิทธิ์ของตัวเองและของนางเอกคือผู้อื่น ป้องกันสิทธิ์คือป้องกันชีวิตเขานะคะและการกระทํานั้นกระทําโดยสมพอสมควรสมควร,สมควรแก่เหตุสมควรแก่แก่ลักษณะของความร้ายแรงไม่ใช่ร้ายแรงเกินไปพระเอกไปมือเปล่าไปใช้อาวุธปืนเนี่ยนะคะของผู้ร้ายเนี่ยเราบอก,กสมควรแก่เหตุพระเอกมีปืนแต่ผู้ร้ายมี M16 มีระเบิดเราก็ถือว่าสมควรแก่เหตุ นะคะแต่ถ้าพระเอกมีรถถังแล้วผู้ร้ายมีแค่อาวุธปืนกรณีนี้ไม่สมควรเกิเหตุไม่สมควรนะคะยังไงแล้วไม่ถือว่าเป็นการป้องกันถ้าเป็นการป้องกันก็ป้องกันเกินกว่าเหตุก็ต้องรับโทษอยู่ดีนะคะก็ต้องรับโทษฉะนั้นการป้องกันจะต้องสมควรเกิเหตุด้วยและไม่ใช่บุคคลซึ่งเข้าไปเกี่ยวขอ้อ,ของหรือไปก่อเหตุทะเลาะวิวาท คุณต้องเป็นผู้ถูกกระทำคำว่าป้องกันป้องกันตัวเองก็ได้ป้องกันผูกคนอื่นก็ได้แต่ต้องพยาันตรายใกล้จะถึงนะคะเป็นพยานันตรายใกล้จะถึงและไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้โดยการโดยการกระทำต่อบุคคลซึ่งกระทำต่อตัวนางเอกเห็นไหมคะเราเรียกว่าป้องกันฉะนั้นกรณีนี้ไม่ต้องรับโทษส่วนอีกกรณีหนึ่งเราเรียกว่าจำเป็น คำว่าจําเป็นเนี่ยนะคะก็คือต้องอยู่ในสถานที่บังคับอยู่ในที่บังคับแล้วไม่สามารถใช้วิธีการอื่นใดได,ได้เช่นหมาวิ่งไล่จะก,กัดเราแล้วเราก็เลยไปพังประตูบ้านของบุคคลอื่นเพื่อเข้าไปหลบซ่อนเพื่อป้องกันพยันตรายอันใกล้จะถึงในสถานที่บังคับแบบนั้นหน้ามันไม่สามารถไปไหนได้แล้วหรือมันต้องปีนรถเพราะหมาวิ่งไล่มามันต้องปีนรถขึ้นไปเหยียบรถของคนอื่นอย่างเงี้ยในสถานที่ที่บังคับ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือด้วยความจําเป็นจะต้องขึ้นไปเหยียบรถอาจจะเสียหายอาจจะบุบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือพังบ้านเขาเนี่ยเขาเรียกว่าจําเป็นเนาะฉะนั้นคําว่าจําเป็นกับป้องกันเนี่ยเอาให้ดูคุณง่ายๆจําจเป็นกระทําต่อบุคคลที่3แต่ป้องกันกระทําต่อบุคคลซึ่งกําลังกระทําความผิดมีคนจะมาข่มขืนครูคุณเป็นสามีครูคุณเป็นลูกครูคุณเป็นพ่อแม่ครูคุณเปิดประตูเข้ามาเห็น ะะแล้วคุณก็ถีบเขาแล้วก็ต่อสู้เขาแล้วบังเอิญในห้องเนี่ยมีมีดปอกผลไม้หรือมีกันไก่คุณก็เลยใช้กันไก่นั้นสวนกลับไปทีหนึ่งนะคะกรณีนี้เราถือว่าเป็นการกระทําโดยป้องกันก็เป็นมือเปล่าเหมือนกันตอนแรกแต่ว่ามีอาวุธก็คือ,อ,อมีกันไก่มีมีดแต่ว่าต้องเพียงแค่ครั้งเดียวคือเท่าที่จะเท่าที่แบบมันไม่เกินกว่าเหตุแต่ไม่ใช่จ้วงแหงจ้ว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 งเพราะเขาแบบ เขาสู้เราไม่ได้แล้วแต่เรายังจ้ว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 งอันนี้ไม่ถือว่าเป็นป้องกันนะคะมันเป็นการป้องกันเกินกว่าเหตุซึ่งคุณต้องคงต้องรับโทษอยู่ดีนะคะก็มันอาศัยที่พฤติการอาศัยหลายๆอย่างมาประกอบกันนะคะในการพิจารณาการรับโทษอย่างที่ครูแอนเคยบอกไปตั้งแต่ต้นกฎหมายอาญาของเราหรือรกฎหมายของเราประเทศไทยเราเนี่ยเขาใช้คําว่าผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นมะีหน้าที่นําสืบฉะนั้นคุณจะต้องหาพยานหลักฐานมาให้ได้นะคะมาหักล้าง มาทําให้สันเชื่อนะคะก็คือแล้วแต่ก,กรณีนั่นเองนั่นคือกรณีของคําว่าจําเป็นและป้องกันโอเคนะคะทำตารางไว้ให้แล้วแยกต่างหากระหว่างป้องกันกับจําเป็นไว้อยู่เอกสารหน้า18นะคะเดี๋ยวนะักศึกษาก็ไปเปิดดูเอกสารที่เราทํากันไว้เพื่อประกอบการเรียนการสอนกันด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในการเรียนการสอนหรือ,อยังไงเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะคะในส่วนของกฎหมายอาญาวันนี้ขอบคุณมากมากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ